ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ light novel นะครับเล่มที่ 16 บทที่ 2 พูดคุยรายบุคคล หลังจากการพูดคุยกับเบนิมารุได้จบลงไปแล้ว คนต่อมาก็คือโซเอ โซเอได้เข้ามาในห้องทำงานของริมารุเปลี่ยนตัวกับเบนิมารุทันทีที่นั่งลงเผชิญหน้ากันริมารุก็ได้เตือนโซเอก่อนนายน่ะอย่าไปล้อเล่นกับเบนิมารุให้มากนักสิโซเอได้ยินแบบนั้นจึงได้พูดออกมาว่าฮือฮือเพราะรู้ดีว่าเจ้านั้นมักจะไม่ประสีประสาในเรื่องแปลกๆ ถ้าไม่กระตุ้นสักหน่อยก็คงจะเอาแต่งึกงักอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ เป็นความคิดโง่ๆนะครับ พอได้ฟังแบบนั้นแล้วริมารุได้คิดในใจว่ามีเหตุผลอยู่นะ เพราะเบนิมารุก็บอกว่าถ้าไม่มีทายาทก็จะวิวัฒนาการไม่ได้นี่นาริมารุก็ได้เข้าใจความเป็นห่วงของโซเอ และริมารุได้กล่าวออกมาอีกว่าเอาเถอะพักเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน แล้วเรื่องสถานะการวิวัฒนาการของนายล่ะ โซเอได้รับอิทธิพลมาจากการวิวัฒนาการของเบนิมารุด้วย ชื่อโซเอ ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ 1,281,162 เผ่าพันธุ์คิจิน เทพยักษ์ วิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลาง ยักษ์จิตวิญญาณมืด อารักษ์เงาของแฟร์ลอร์ด ฉายา นินจาเงามืด เวทมนต์ เวทมนต์จิตวิญญาณมืด skill Ultimate Skill Gift ประทานความสามารถขั้นสูงสุดสึคุโยมิ ราชันแห่งเงาจันทร์ ความต้านทาน ลบล้างการโจมตีทางกายภาพ ลบล้างผลกระทบสิ่งแวดล้อม ลบล้างการโจมตีทางจิต พอริมุโรได้รู้แบบนั้นเขาจึงได้คิดในใจว่า เขาก็แข็งแกร่งน่าดูเหมือนกันนะ ความต้านทานเองก็ยอดเยี่ยม และการที่จะล้มโซเอต้องใช้ท่าศักดิ์สิทธิ์ หรือไม่ก็วิชาดาบศักดิ์สิทธิ์ หรือก็คือถ้าไม่ใช่การโจมตีขั้นสุดยอดก็จะไม่ได้ผลกับเขา skill ของโซเอก็ชวนให้ติดใจ มันคือ Ultimate Gift สุคุโยมิที่คุณชิเอลให้ไป ความสามารถของมันก็มีอยู่หลากหลาย ได้แก่เรื่องการคิดคำนวณ ยานครอบจักรวาล เนตรจันทรา ปลิดชีพในหนึ่งคา การเคลื่อนไหวความเร็วสูง ควบคุมจิตใจ ตัวตนคู่ขนาน ควบคุมมิติ ม่านพลังหลากชั้น หลังจากได้รู้แบบนั้นริมุรุได้พูดออกมาว่า เอ๊ะ ไม่จริงนะ นี่นายใช้ได้กระทั่งตัวตนคู่ขนานเลยเหรอ เพราะว่าตกใจมากก็เลยได้โผงถามออกไป แล้วโซเอก็ได้ตอบกลับมาแบบนิ่งๆ ครับ ไม่สามารถอยู่พร้อมกันได้อยู่หลายที่ เหมือนกับของท่านเวลกินก็จริง แต่มั่นใจว่าแค่ร่างเดียวก็น่าจะมีประโยชน์พอแล้วครับ มันก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วสิ แค่ร่างเดียวก็น่าจะเกินพอแล้ว เท่านี้โซเอก็ใกล้เคียงกับคำว่าไร้เทียมทาน แต่ที่ควรพูดถึงน่าจะเป็น เนตรจันทราอะไรนี่แหละ เพราะว่าควบคุมเงาจันทร์ได้ดั่งใจ ก็เลยเป็นพลังที่ทำอะไรก็ได้อยู่หลายอย่าง โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว จุดเด่นของมันก็คือใช้เป็นวงกว้างได้ มันก็น่าจะกลืนกินทั้งเมืองลงไปในเงามืดได้เลย เน้นสำหรับการสืบหาข้อมูล นอกจากนี้ก็ยังเป็นความสามารถที่ใช้ลอบสังหารได้อีกด้วย ในขณะที่ริมุรุคิดว่าความสามารถของโซเอนั้นก็เจ๋งดี ชิเอลได้พูดขึ้นมาว่า
สกิลของโซเอเป็นผลงานชิ้นเอกเพื่อจำลองนินจาที่อยู่ในความทรงจำของมาสเตอร์ออกมาเลยลองใส่ให้ตามที่โซเอต้องการดู
ริมุรุก็คิดอยู่ว่ามันดูอลังการจังเลย แต่มันก็มีที่มาแบบนี้นี่เอง เพราะคุณชิเอลอีกแล้ว
จุดที่ยอดเยี่ยมของ เนตรจันทรา คือ ร่างแยกสามารถใช้ได้เช่นกันถ้าโซเอกระจายร่างแยกออกไปตามที่ต่างๆแล้วใช้เนตรจันทรารวบรวมข้อมูลก็สามารถรวบรวมข้อมูลจากทั่วโลกผ่าน จิตสื่อสาร ได้ด้วย
เข้าใจเลยว่าเป็นงานที่ภาคภูมิใจ ยิ่งได้ฟังก็ยิ่งชวนได้คิดว่าเป็นความสามารถที่สุดยอด สรุปคือเหมือนจะเป็นขั้นสูงสุดของเวทมนต์สังเกตการณ์อากอสจากสุขแห่งทวยเทพของริโมโรบอกว่าก็สามารถจับตาดูพื้นที่ต่างๆทั่วทั้งโลกได้ และถ่ายทอดเป็นภาพหรือว่าเสียงมาพร้อมกันก็ได้ กลายเป็นชายผู้มากความสามารถที่พึ่งพาได้ไปเสียแล้ว จากนี้ไปก็ฝากเรื่องงานสปายของประเทศเราให้กับโซเอไปนั่นแหละเมื่อริโมโรได้คิดแบบนั้นเขาจึงได้กล่าวออกมาว่าดีล่ะจะให้ฉายาใหม่ก็แล้วกัน ดาร์กเนสเจ้าแห่งความมืดกับนายละกันนะ จากนี้ไปก็บัญชาการคุระยะมิหน่วยราตรีคามแล้วทุ่มเทเพื่อประเทศของพวกเราต่อไปนะ พอได้ฟังคำพูดของริโมโรโซเอก็ตอบออกมาว่าครับทั้งหมดเพื่อท่านริโมโรครับ เมื่อได้ฟังคำพูดของโซเอริโมโรก็อยากจะตะโกนออกมาว่าไม่ใช่เพื่อฉันแต่เพื่อประเทศของพวกเราต่างหากแต่ช่างมันเถอะว่าแล้วริโมรุก็เลยโยนความคิดนั้นทิ้งไปแล้วกล่าวออกมาว่างั้นก็ฝากด้วยนะโซเอ ริโมรุก็ได้ว่าอย่างนั้นแล้วได้ขอบคุณโซเอออกไปจากนั้นก็พูดคุยกับโซเอแบบสบายๆไปอีกรอบราวๆ1ชั่วโมงเขาได้ถามถึงพวกโซกะว่ามีอะไรขัดข้องตรงไหนไหมพวกโซกะ5คนได้เติบโตขึ้นมาจนมีค่าพลังชีวิตอยู่ที่ 200,000 เป็นค่าเฉลี่ยขั้นต่ำตัวของโซกะเองก็มีค่าพลังชีวิตอยู่ที่ 261,898 จัดว่าอยู่สูงเลยทีเดียว ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนก็สามารถต่อสู้กับผู้ช่วยของจอมมารแถมยังเป็นระดับสูงๆได้สบาย เหมือนว่าในศึกครั้งนี้จะมีพลังเพิ่มขึ้นมามาก ไม่มีการฝึกใดจะดีไปกว่าการออกรบ ไม่รู้ว่าไปได้ยินมาจากที่ไหน แต่โซกาก็ได้พูดแบบนั้นอยู่ประจำ แต่ที่อยากให้ระวังเอาไว้ก็คือ อย่าคิดว่าเรื่องที่ตนเองทำได้ แล้วคนอื่นก็ต้องทำได้เหมือนกัน คนเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีอะไรที่ถนัดและไม่ถนัดแตกต่างกันออกไป ยอมรับว่าตัวของโซเอเองนั้นก็มีความสามารถ แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบีบคั้นให้พวกลูกน้องทำงานได้เหมือนกับตนเอง เพราะขืนได้ทำแบบนั้นคนที่เก่งๆจะพากันหมดกำลังใจเอา และต่อมาโซเอเขาได้กล่าวออกมาอีกว่า การทุ่มชีวิตเพื่อท่านริมุรุก็เป็นเรื่องปกตินี่ครับ โซเอเขาได้พูดออกมาหน้าตาเฉยริมุรุจึงได้คิดว่า มันไม่ปกตินะ หลังจากรู้ความคิดของโซเอริมุรุจึงได้เตือนเขาไปว่า ไม่ได้สิขืนคิดแบบนั้น เดี๋ยวก็ไม่มีใครยอมติดตามกันพอดีสิ ให้ความสำคัญกับพวกลูกน้องให้มากกว่านี้ แล้วก็ใส่ใจดูแลให้ทำงานอย่างสนุกได้นาน มันเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นหัวหน้าใช่ไหมล่ะ ต้องคุ้มค่าพอที่จะให้ทำต่างหาก คนเราถึงจะยอมทำตาม แต่เพราะเป็นงาน ถ้าเอาแค่สนุกเพลิดเพลินอย่างเดียวก็ไม่ได้ ถึงอย่างนั้นความรู้สึกประสบความสำเร็จมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ดี ฝืนทำงานจนเกินตัวอยู่เสมอ ก็จะไม่ยินดีกับการประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ และยิ่งพอได้ฝืนทำงานจนสำเร็จไปครึ่งหนึ่ง ทีนี้ก็จะยิ่งโดนคนอื่นโยนงานมาให้เยอะๆขึ้นไปอีกขั้น ถ้าเป็นริมุรุก็มั่นใจว่าฟิวขาดแง่งๆ แล้วตะโกนออกมาว่าแกก็มาลองทำเองดูสิ ก็คงจะพูดอะไรประมาณนั้น แต่กรณีของโซเอก็คงจะทำไม่ได้ เพราะถ้าทำแบบนั้นก็คงจะได้แต่ต้องนึกโทษตนเอง แล้วสุดท้ายก็จะป่วยใจเอาเปล่าๆริมุรุก็เป็นห่วงตรงนั้นนี่แหละ และต่อมาโซเอได้กล่าวออกมาว่า อย่างนี้นี่เอง ให้ใช้เครื่องมืออย่างระมัดระวังสินะครับ พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็พูดอีกว่าเลิกเรียกพวกพ้องของตนเองว่าเครื่องมือสักที ให้ตายสิ ให้ความสำคัญกับงานมันก็ดีอยู่หรอก แต่มันบังคับกันไม่ได้นะ ถ้าหัวหน้าอย่างนายยอมรับการทำงานของทุกคน รับรองว่าต้องดีใจกันแน่ๆ พอได้ฟังคำแนะนำจากริมุรุโซเอก็ตอบออกมาว่า อย่างนี้นี่เอง ข้าเองเวลาที่ได้รับคำชมจากท่านริมุรุก็ไปติอย่างที่สุดเหมือนกันครับ จะว่าจริงจังก็จริงจัง หรือว่าอาการหนักดีล่ะ ยังไงก็เถอะ นายก็ลองถือโอกาสนี้ลองจัดงานกระชับมิตรกับพวกลูกน้อง ดูบ้างเป็นยังไงล่ะ พอได้ฟังคำแนะนำแบบนั้นโซเอก็ตอบว่ารับทราบแล้วครับ การตรวจสอบสภาพจิตใจก็เป็นงานของหัวหน้าอย่างข้าอยู่แล้ว จากนี้ไปจะคอยดูแลพวกนั้นให้ดีครับ เอาแต่พอดีล่ะ ยังไงก็ได้เตือนเรื่องที่น่าเป็นห่วงออกไปก่อนแล้ว และวันต่อมาก็ได้มีจดหมายขอบคุณส่งมาจากพวกโซกา บนหน้ากระดาษนั้นมีคราบน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดีปนเปื้อนมาอยู่ด้วย ทำให้ริมุรุรู้สึกปลื้มที่ได้ทำความดีลงไปเลย ถัดจากโซเอ บุคคลต่อไปที่เข้ามาก็คือกาบิล กาบิลที่แวะมาหาริมุรุหลังจากที่ทานอาหารเย็น เขาได้พูดออกมาว่า ยะฮ่าฮ่า กาบิลมาปรากฏตัวตามคำเรียกร้องของท่านริมุรุแล้วขอรับ ในวันนี้ก็ไม่สิคืนนี้กาบิลเองก็ร่าเริงเช่นเคยริมุรุได้เตือนว่ามันดึกแล้วให้เบาเสียงลงหน่อยพร้อมกับเร่งให้กาบิลได้นั่งลงพอชูนัทได้เตรียมชามาให้แล้วก็ได้เข้าเรื่องเลย ริมุรุได้เปิดกล่าวออกมาว่างวดนี้ทำผลงานใหญ่เลยนะ เพราะว่านายพยายามทุกคนก็เลยรอดมาได้เก่งมากเลยที่ทนได้จนถึงที่สุดขอขอบคุณเป็นการส่วนตัวด้วยละกันริมุรุได้ขอบคุณกาบิลเป็นการส่วนตัวมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประเทศ เพราะถ้ากาบิลได้ตัดใจยอมแพ้ไปในตอนนั้นก็คงจะมีคนตายไม่น้อยแน่ๆและต่อมากาบิลได้กล่าวออกมาว่าท่านริมุรุข้าน้อยแค่ได้ยินคำนั้นก็ตื่นเต้นขึ้นมาแล้วขอรับกาบิลเขาถึงกับน้ำตาคลอคนกำลังซึ้งจะไปขัดก็ใช่ทีริมุรุก็เลยรอให้กาบิลใจเย็นลงก่อนและกาบิลได้กล่าวออกมาว่าที่ข้าน้อยชนะมาได้รวมถึงที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เพราะว่าท่านริมุรุขอรับพอได้ยินเสียงนั้นได้ยินท่านกอร์ลาได้พึมพำอะไรออกมาข้าน้อยก็เลยมั่นใจนั่นคือท่านริมุรุเสนาขอรับพอได้ฟังแบบนั้นริมุรุก็คิดในใจว่า อ๋อนั่นไม่ใช่เสียงของฉันหรอกแต่เป็นเสียงของคุณชื่อเอลเซนะแต่ถึงอย่างนั้นริมุรุก็กล่าวออกมาว่า กะก็นะจะทำการอธิบายออกมามันก็ยุ่งยากแล้วคุณชื่อเอลเองก็เป็นไพ่ตายรับสุดยอดด้วยอย่าแพร่งพรายออกไปมากนักมันจะดีกว่าเล่นตามความเข้าใจผิดของกาบิลไปนั่นแหละดีแล้วส่วนกาบิลที่ได้ฟังคำตอบของริมุรุเขาได้พูดออกมาว่าว่าแล้วเชียวถ้าข้าน้อยไม่ได้พลังในตอนนั้นก็รู้เลยว่าเอาชนะไม่ได้แน่ๆเพราะถูกเตือนอยู่บ่อยๆว่าอย่าได้ใจให้มากนักก็จะไม่โอ้อวดว่าเป็นฝีมือของตนเองคนเดียวหรอกขอรับ กาบิลเขาได้ตอบแบบนั้นสีหน้าของเขาก็ดูสงบนิ่งรู้เลยว่ากาบิลได้พูดออกมาจากใจจริง เติบโตขึ้นมาแล้วเสนาเมื่อได้ฟังคำพูดของริมุรุกาบิลได้พูดออกมาว่าขอรับแค่ได้ยินท่านกล่าวเช่นนั้นข้าน้อยก็ซาบซึ้งด้วยความขอบคุณกาบิลก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้งเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้พอคว้าผ้าเช็ดหน้าไม่ทันริมุรุก็เลยส่งผ้าขนหนูของตนเองไปให้แทนส่วนสถานะของกาบิลในตอนนี้ก็สุดยอดมากเลยชื่อกาบิลค่าพลังอยู่ที่ 1,263,824 เผ่าพันธุ์ดาโกนิลมนุษย์มังกรแท้จิตวิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลาง มังกรจิตวิญญาณวาลีอารักษ์พรคุ้มครองจากริมุรุชายาดาร์กอสราชามังกรฟ้า skill Ultimate Gift Mood Maker ราชันแห่งจิตใจ skill เฉพาะตัว ยานเวทสุดยอดประสาทสัมผัส Dragon Skill แปลงกายเกียรติมังกร Flame Breath ลมหายใจเพลิงสีนิล Thunder Breath ลมหายใจอสนีบาตสีนิล ความต้านทานลบล้างความเจ็บปวดต้านทานสภาวะผิดปกติต้านทานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมต้านทานการโจมตีทางกายภาพต้านทานการโจมตีทางจิตต้านทานการโจมตีทางเวทศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้ว่าจะแข็งแกร่งขึ้นมาจนเทียบเท่ากับโซเอตั้งแต่ตอนไหน Ultimate Gift Moon Maker ของกาบิลนั้นก็เป็นผลงานของอาจารย์ชิเอล แม้ว่าจะไม่ได้มาด้วยของตนเอง แต่ก็ไร้ที่ติ เพราะว่ามันเข้ากันได้กับกาบิลนี่แหละ ถึงได้มอบพลังนี้ให้ ความสามารถหลักๆก็จะมีการเล่นการคิดคำนวณ ปรับแก้โชคชะตา วงการสูตรคาดการณ์ ควบคุมมิติ ม่านพลังหลายชั้น 5 อย่างนี่เอง แต่ถ้าควบคุมจิตคุกคามที่รั่วไหลออกมาได้อย่างสมบูรณ์ ก็เป็นไปได้ที่จะมีจิตคุกคามแห่งจอมมาร และต่อมาที่สุดยอดก็คือปรับแก้โชคชะตา
ที่สุด
แม้ว่าจะใช้ได้จำกัดแค่วันละครั้ง แต่ก็มีความสามารถที่พลิกสถานการณ์ แม้แต่กับศัตรูที่เหนือกว่าได้ นี่ถ้าคนอื่นนอกเหนือจากกาบิลได้ไปแล้วก็จะเป็นยังไงกันนะ ถ้าเกิดว่าคนอย่างดีอาโบได้ปรับแก้โชคชะตาไปแล้วก็ เป็นไปได้ที่เขาจะแข็งแกร่งสุดๆอย่างไร้ข้อโต้แย้งเลย พอได้คิดแบบนี้แล้วกาบิลก็เจ๋งไปเลยแฮะ สิ่งที่ริมุรุตกใจเป็นพิเศษก็คือวิธีการต่อสู้ กาบิลที่ซับน้ำตาเสร็จแล้วเขาคุยโอ้อวดการต่อสู้ให้ฟัง หอกของศัตรูได้พุ่งเฉียวเข้ามาข้าน้อยก็เลยหัวเราะฮือ แล้วได้ใช้หอกของข้าปัดป้องมันออกไปนะขอรับ ตรงจุดนั้นแหละ ตรงจุดนั้น อาวุธของกาบิลก็คือ Vortex Spear หอกวังวน ที่เป็น magic weapon อาวุธเวทมนต์ระดับ unique ได้ยินมาว่าเป็นสมบัติของเผ่าลิซาร์ดแมน เผ่ามนุษย์กิ้งก่า แต่ก็ยังเป็นแค่ระดับ unique ทั้งอย่างนั้น Vortex Spear ก็ยังกลับสามารถปัดหอกมังกรเขียว ซึ่งเป็นอาวุธระดับ god ได้ นี่มันเป็นเรื่องที่ล้อเล่นอะไรกัน ความต่างของคุณสมบัติไม่ได้กำหนดการแพ้ชนะเสมอไปสินะขอรับ ฮ่าฮ่า กาเบลคงหัวเราะชอบใจอะไรก็ไม่รู้ แต่ริมุรุก็ว่ามันถูกกำหนดทิศทางอยู่แล้ว นี่ถ้าว่าอีกฝ่ายเป็นระดับ legend มันก็คงจะพอก้ำกลืนยอมรับได้อยู่หรอก แต่ว่าพอเป็นระดับ god แล้วมันก็ไม่มีทางเลย ความเป็นไปได้ที่คิดออกมาก็คือริมุรุเหมือนจะคิดอะไรได้แล้ว แล้วก็มีบุคคลที่ร้อนตัวพูดออกมาว่า
กาบิลใช้สกิลโดยไม่รู้ตัวทำให้วอร์เท็กซ์สเปียร์เหนือกว่าสินะคาดการณ์ว่าเพราะได้รับการคุ้มครองจากพลังระดับสุดยอดทำให้หอกทนได้โดยไม่พัง
แม้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นล่ะนะ ตรงจุดแบบนี้ทำให้คิดขึ้นมาเลยว่ากาบิลสุดยอดจริงๆนั่นแหละ แม้ว่าการวางตัวตามปกติจะทำให้ไม่โดดเด่น แต่ที่จริงแล้วก็เป็นคนที่มีความพยายาม ทั้งวิจัยและการต่อสู้ อะไรก็ทำได้รอบด้านไปหมดเลย ดูท่าคาดหวังผลงานต่อจากนี้ไปได้เลย หลังจากนั้นริมุรุได้กล่าวขึ้นมาอีกว่า งั้น Vortex Spear นั่นฝากฉันเอาไว้ก่อนได้ไหม อยากเอาไปให้คุโรเบะชุบชีวิตมันขึ้นมาให้ใหม่น่ะ พอได้ฟังคำกล่าวของริมุรุกาเบลก็ตกใจและพูดออกมาว่า ว่าอะไรนะขอรับ กาเบลก็ไม่เข้าใจในคำพูดของริมุรุและริมุรุจึงได้พูดต่อ ถ้าถ่ายทอดประสบการณ์ของอาวุธ แล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่นา วัตถุตั้งใจจะใช้เป็นฮิอิโรคาเนะก็เลยคาดหวังได้ว่าน่าจะออกมาเป็นระดับ god นะ ฮิฮิอิโลคาเนะก็ยังคงหายาก แต่ถ้าเพื่อกาบิลแล้วก็ไม่น่าเสียดายอะไรหรอกที่จะใช้งานมัน ถือเป็นรางวัลในคราวนี้ และเพื่อให้ก้าวข้ามการต่อสู้ที่ดุเดือดต่อจากนี้ไปด้วย ใจจริงก็อยากจะพัฒนาอาวุธให้กับกาบิลอยู่แล้วด้วย ถ้าเกิดว่ากาบิลไม่อยากจะทิ้งอาวุธที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษหรอกก็ตั้งใจว่าจะค่อยหาทางอื่นให้อยู่ดี และกาบิลที่ได้ฟังคำพูดของริมุรุจะได้พูดออกมาว่า ขอรบกวนด้วยนะขอรับ กาบิลขอได้ร้องไห้ฟูมฟายออกมาอีกรอบ ในขณะที่ฝากเอาไว้กับริมุรุเท่านี้เป้าหมายเรื่องอาวุธก็คลี่คลายแล้ว กาบิลก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นมาไปอีกขั้น ถ้าได้รับการยอมรับในฐานะเจ้านายของระดับ God ค่าชีวิตก็จะเพิ่มขึ้น กาบิลก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิต รวมทั้งผู้ความต้านทานเองก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ฮิริว ฝูงมังกรบินลูกน้องของกาเบรียลเอง ในตอนนี้ก็มีค่าพลังชีวิตเฉลี่ยอยู่เกินที่ 120,000 ส่วนระดับสูงก็ขึ้นไปถึง 200,000 เลยด้วย จากนี้ไปก็อยากจะให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันสนับสนุนกาเบรียลต่อไป กาเบรียลก็เอาแต่ร้องไห้มาตั้งแต่ต้นจนจบ แต่การพูดคุยกับกาเบรียลก็ได้จบลงด้วยดี ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า